ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนแค่เขาคิดชีวิตเขาก็เปลี่ยนเลยนะ <laughs> จะบอกให้มโนรมชัยนาท
แผ่นดินดีแผ่นดินดีมีนามว่า
ชัยนาท
<laughs>
คิดถึงปราณีน้องที่ชัยนาท คิดถึงลาน
ดินดีน้ำดีผู้คนดี
นี่คือ
เทศบาลตำบลมโนรม
เทศบาลตำบลมโนรม
เขาเป็นลูกหลานเกษตรกรไม่ชอบทำการเกษตรเข้าเมืองกรุงเรียนหนังสือเสร็จบ่ายหน้าสู่แวดวงอสังหาริมทรัพย์ซึ่งเป็นเส้นทางสร้างเงินทองรองรับอย่างดีต่อมาภรรยาคู่ชีวิตต้องจากไปด้วยโรคร้ายคือมะเร็งเขามองว่าอาหารเป็นต้นเหตุจึงบ่ายหน้ากลับบ้านเกิดที่ชัยนาทซื้อที่100ไร่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาที่อำเภอมโนรมปลูกผักปลอดสารปลูกข้าวและสร้างอาหารปลอดภัยขึ้นมาทันทีโดยดึงมือเกษตรอินทรีย์ที่มีชื่อในพื้นที่เข้าร่วมทีมในนามริเช่ฟาร์ม
ดิเช่ฟาร์มเขาจะช่วยผลผลิตเราเอาไปจำหน่ายในกรุงเทพเรื่องเขาตลาดเขากว้าง อันนี้ก็เหมือนเติมเต็มให้เรา เราก็สามารถที่จะไปขยาย กลุ่มข้าวอินทรีย์ให้มากขึ้น
ทำพืชทุกอย่างเป็นอินทรีย์เราจะทำปุ๋ยโดยกระบวนการอินทรีย์ให้ผลผลิตอย่างไรผลที่ได้ออกมาเป็นอย่างไรนี่คือบทบาทของจุลินทรีย์เรา
ผลิตอาหารพืชผักปลอดภัยจำหน่ายที่ฟาร์มให้คนมาเที่ยวชมพักผ่อนและอีกตลาดพืชผักอาหารปลอดภัยเอาไปจำหน่ายที่กรุงเทพในนามริเช่แรนริเช่บาร์
ดีใจมากที่มีคนคุณภาพอยู่ในพื้นที่ผมมีความรู้ความสามารถเอาเทคโนโลยีมาร่วมสมาร์ทฟาร์มรดน้ำต้นไม้ผ่านสมาร์ทโฟนมีความสุขมากต้องกราบขอบพระคุณครับ
เราเป็นคลังอาหารทำเรื่องสุขภาวะริเช่ฟาร์มจะพัฒนาไปเรื่อยๆเพื่อคนไทยทำให้สุขภาพของพวกเราแข็งแรงครับ
ที่นี่เมื่อคนมาเที่ยวชมมันต้องมีนวัตกรรมรองรับด้วยอาทิใช้เสียงสั่งให้เปิดปิดน้ำรดผักได้ทำ smart home บังคับด้วยระบบเสียง
เฮ้กูเกิลเปิดแอร์เฮ้กูเกิลเปิดไฟหัวเตียง เปลี่ยนไฟหัวเตียงเป็นสีแดง
สร้างเรือท่องบึงด้วยพลังงานแสงอาทิตย์
ทำนาอินทรีย์
วิถีคนชัยนาท
วิถีคนชัยนาท
สรุปให้ดีๆดังนี้ว่าผักอินทรีย์มีได้เพราะเมียตายจึงเกิดความคิดขอรับ
ดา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 อบอบ
สนุกจริงๆโอ้ชายหญิงของไทยขอเชิญท่านไปชมความวิไลที่เมืองชัยนาท เกษตรยุคใหม่ ฝีมือฉกาจเพื่อตัวเองและทำเพื่อชาติพวกเขาเก่งกาจชัยนาทของไทย ข่าวดีๆกับพี่คำรณจึงอยากให้ทุกคนคิดเชิงสร้างสรรค์อย่างริเช่ฟาร์มมโนรมชัยนาทบ้านนั้นเขาทำแล้วนะ <laughs> จะบอกให้
เพื่อตัวเองและทำเพื่อชาติพวกเขาเก่งกาจชัยนาทของไทย